สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน น้องไอติมน้องทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
เออพร้อมกันคักอะไร <laughs> จะเป็นพร้อมกันเหรอ
เอาลงมาลุ่มอีกแล้ว
ลงมาลุ่มแล้วเนาะทองเนาะ
โดยบ่พอแล้วซ้ำ
บ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย
ออกไปนอกคนเลย
เอาเด้อ
เอาหัวอาหาร
เอาหมักสาล
สาลี
ี มาให้เรานี่ก็
ข้าวปุ้น
มีหลายอย่างนะเอามาให้เราเอาของกินของอยากมาให้
มีหัวอาหารหน่อยหน่อย
แล้วก็
ให้น้อย
มีผู้ใหญ่ใจดีอันนั้นเพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อหัวอาหารหมาแล้วกับแมว500 บาทเพิ่นส่งมาให้1,000 บาทแล้วก็ให้แม่น้อย500เพิ่นว่าค่าน้ำมันรถล้างเพิ่นว่าเนาะ แน่แล้วกับแมวแน่อันส่วนอาหารแมวนั่นไว้อยู่เฮือนมันยังพอว่า แมวมันมาอยู่เฮือนเฮาเนาะท้องเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
มันถือผ้าบ่แมวค่ะ
โดยมันซื้อพา
เหลือแต่สิว่าอันนี้เลยเอามาให้มาพ่อเฒ่าพงมาพ่อเฒ่าพงแล้วก็อันนั้นออกลูกแล้ว
จอย มันออกลูกแล้วมันจอยเนาะ
มันจ่อยๆเนาะแต่อีต้นมันเนาะ
โดย
อันห้อง มันมาดอกค่ะทองอยู่ยี่นะ
ยุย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 
เฮาก็สิขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้ออันผู้ใหญ่ใจบุญเลยขอบพระคุณหลายๆขอให้มีสุขภาพ แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกว่าเก่าเด้อสิว่ามีจิตใจเมตตาหักสัตว์เนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อ หัวอาหารหมากับหัวอาหารแมวให้หมาอยู่ลูกหมาอยู่ยี่แล้วก็แมวอยู่เฮือนของแม่น้อยถือผ้านำพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณเอาลงมาลุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไปใส่หาย
บ่พ่อ
เอา
อันไผเลยหัน พ่อใหญ่พงก็บ่อยู่น้องพรก็บ่อยู่
มา
หิวของไปป้าบัดนี้ป้า หิวของไปป้าอยู่พุ่นพุ่นแหละป้าซื้อมาหลายเติบเลย
อยู่ที่คุณ
บ่มีคนอยู่ น้องพรก็บ่อยู่พ่อใหญ่พงก็บ่อยู่ บ่มีคนอยู่เลยจ้ะพี่น้อง เห็นกว่า ไม่หยังอะนะป้ากินอะไรก็บ่ ทองเอ้ยเก็บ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 ทอง เก็บ <laughs> เก็บเก็บทอนไว้ หัวอาหารมาให้หมา ยูยี่ยูยี่ห้องหมามันแน่
เอา
เอาเก็บเสือ
เสือ ไอ
เสืออ้ายเจ้าเก็บ เอาได้มักอันนี้เด้อ ซื้อกาแฟเย็นมาให้น้องพรกันกับพ่อใหญ่พงกับบ่พ่อใครมักซาลีพี่น้องแล้วก็มี
มาทีละ
ข้าวปุ้น มีหมักเค็ดหมักนาวหมักถั่ว มาให้เรา นี่หมักกอกหมักนาวหมักถั่ว แม่น้อยซื้อมาให้ เพื่อว่าเราอยากตำมีครบหมดเลยนี่หมักกอกหมักแกกเขามีหมด
บ่เอาตัวนั้นบ่เอาค่ะ
เพื่อว่าเราอยากอันอยากแล้วก็ให้เรา
บ่เอาดิบ่เอาแล้ว
ทำกินเนาะ
มันสิหาย
เก็บก่อนเก็บก่อนท้องเอ้ย
ขอสิเอา
บอยอย่าไปเอาของเรา เก็บเก็บ ให้น้องทองเราเก็บ เก็บทองเอ้ย
เอาเก็บไว้อีก
ก็มี
น้องทองอยู่เพื่อนเผาเพื่อนให้แม่น้อย ส่วนแม่น้อยไปถ่ายคลิป
แม่น
เต็ม
นั่นเนาะเก็บเก็บทองขึ้นไปเก็บอยู่เทิงไป โอ้ยเนาะ ใช่เลยหมาอยู่ยี่นะ
มาดูนะ
เก็บนะนะถ้วยจอกถ้วยแจ่วนั่นโอ้ย
มันต้นมัน
<laughs>
ไอ้เรื่องมันต้นก็เห็นไปสักทีนะเวิร์นนี่แล้ว
เก็บก่อนเก็บก่อนท้อง
บ่ได้เรื่องเลยแม่
ไอติมเก็บซอยท้องนี่ก็ลูก นี่ถ้วยบ่วงลงซามไว้หล่าไว้ เอาอย่าอันนั้นมันอันยัง อย่าถิ่มของเราไม่จระบิดนะถ้วยอะนะนี่ถ้วยกับกระปุกกระปิกนั่น กินข้าวกับน้ำตาลบ่เนี่ย
น้ำตาลเอาเมียนบ่น้ำตาลนะ
ไอถิ่มโลดมาเรียนอะไร ของกินฮ่าฮ่าสิทิม มาอยู่ยี่ก็จักอยู่ไสเนาะ เห็นอยู่บางใดนี่เนาะ มาอยู่ยี่พี่น้องไอ้จอยเดี๋ยวนี้ น้องทองเย็น เอาอีกปาดเอาอีกทอง ปาดหัวอาหารให้อยู่ยี่ก่อนเนาะทองเนาะ อีต้นมันจ่อยเด้อพี่น้องนะอยู่ยี่กัน ลูกมันอยู่ใส่เนาะ
ข่อยก็บ่ฮู้
ปาดไหมปาดไหมเอามาพี่มามาค่อยปาดให้มา เด้ หากออกลูกใหม่แต่ว่าจักลูกมันอยู่ใส่
ข่อยก็ว่าลูกมันไปใส่
บ่เห็นลูกมัน
เอาคันเห็นลูกมันคงสิงานนะลูกมันเนาะ
ปาดปาดให้มันกินน่ะ
สิทองเด้อข่อยสิคอเด้อคันเห็นลูกมัน
มันเหี่ยได้พอก่อน
อย่าเล่นได้เลยเด้อ
เออ วางมันกินน่ะเด้
โยเย่โยเย่โยเย่
เพิ่นกินได้น่ะน่ะน่ะเด้ บ่กินเนาะเจ้าจอยเนาะ บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ มันยังย่านบ่รู้ว่าไดเนาะ
ทอง
น้องทองน้องทอง มาเอาอันไป ไว้ในอัน
เอาขึ้นหอยขึ้นเล่นน่ะ
เออเอาขึ้นหอยให้เราไป เออนั่นน่ะ ย่านคนมาเอาของเรานั่น เอาขึ้นหอยไว้ให้เรา พักอันนั้นบอกก็ได้อันนะ เดี๋ยวเขา พุ่นกับปิ้นกับหอยแยกรถมันสิขาดหอยแยกถุงก็ได้
หอยแยกถุง
มันสิขาด หมักถั่วหมักเพชรหมักนาว ได้บ่ทอง
ตาควาย
ເອົ້າ ເຮັດຫາໜາຫອຍນະ ຢ້ານໝາກິນບໍ່? ໂອ້ ເພິ່ນເອົາຂຶ້ນໄປຫ້ອຍຢູ່ພຸ້ນໄດ໋ ເພິ່ນຢ້ານພໍ່ບໍ່ໄດ້ກິນ. ຕິມໄປ ໄປ ແລ່ນໆ ຄື
ມາແລ້ວກໍເຫັນແຫຼະ.
ແມ່ນແຫຼະ. ນັ້ນແນ່ ເຂົ້າປຸ້ນແນ່ນະ.
ແມ່ນລະ ຄືວ່າລະຂຽນແນ່
ຂຽນຫຍັງ? ເຮືອນພໍ່ໃຫຍ່ຜົງ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ອີຫຍັງຊະ? ຕິດລົບ. ບໍ່ຮູ້. ຮະ?
ອັນນັ້ນຫັ້ນ ກາເຟນັ້ນ ເຮົາກິນຄົນລະຖົງເນາະ.
ໂດຍ.
ລົງມາ ລົງມາບັດນີ້. ຫ້ອຍໄວ້ໃນຫັ້ນ ຢ້ານມັນເສຍ ຄັນໄວ້ຢູ່ໃນຫັ້ນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຊິປະໃນຫັ້ນແຫຼະ. ມີ FC ບາງຄົນກໍເວົ້າວ່າ ນ້ອງທອງໄປໃສ? ກະນ້ອງທອງກໍລາວກໍຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄລິບເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເອົາ ບາງຄລິບກໍຖ່າຍເອົາ ບໍ່ແມ່ນວ່າແນວນັ້ນແນວນີ້ດອກ. ກໍຢູ່ນຳຄືເກົ່າ ເຮົາກໍ ຈັນຍາບັນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ລ້ຽງເນາະ ລ້ຽງກໍເລີຍລ້ຽງ ກໍລ້ຽງເລີຍ ຕົ້ນລາວ ລາວກໍ ຖ້າລາວມາຢູ່ນີ້ກໍເບິ່ງກົດສະພາບເນາະ ເນາະ ທອງເນາະ. ຊິຢູ່ແນວໃດເປັນນີ້ ແມ່ນບໍ່ທອງ? ຢາກມາຢູ່ນີ້ຢູ່ບໍ່? <laughs> ບໍ່ຢາກມາບໍ່?
ໂດຍ.
ລາວເອງກໍຍັງບໍ່ຢາກມາ ກໍບໍ່ໄດ້ຕິເນາະ ທອງເນາະ ເບິ່ງກ່ອນນີ້ເນາະ. ຊິຢູ່ອັນເຮືອນຢູ່ໃນເມືອງກໍຢາກຢູ່ໃນເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ນີ້ພັດ ໄອຕິມເຮັດຫຍັງນະຫະ? ບໍ່ພໍ້ໃຜ ເພິ່ນປະເຮືອນໄວ້ຊື່ໆນີ້ ບໍ່ມີຮອດຄົນຢູ່. ເຮົາມາເຮົາກໍແນວນີ້ແຫຼະ. ຫົວອາຫານນະ ໄປແມ່ ໄປແມ່ ເອົາໄວ້ໃຫ້ໝາໄປ.
ໄດ້ມາໜ້ອຍຊິ
ສອງພໍ່ລູກເພິ່ນບໍ່ຢູ່. ຍາມາໄວ້ແຈ້ພີ້ກໍໄດ້ທອງ ນີ້ນະ ມັນບໍ່ເສຍດອກ ຫົວອາຫານຊື່ໆ. ບໍ່ວ່າເຂົາຊິໄປລັກເອົາເນາະ. ໄວ້ໃນນັ້ນລະ ໃນນັ້ນລະ ໄວ້ໃນຫັ້ນແຫຼະ.
ຫົວອາຫານມັນກິນບໍ່ໄດ້.
ມີແຕ່ໃຫ້ໝາແຫຼະເນາະ ມີແຕ່ໃຫ້ໝາແຫຼະກິນນະ ໃຜຊິກິນຫົວອາຫານໄດ້.
ແມ່ນະ.
ເອົາແມ່ກາເຟນະ ຄົນລະຖົງນະ ເຮົານະ ຊື້ເອົາມາໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າພັດລາວບໍ່ມາຈັກເທື່ອ.
ລາວບໍ່ຢູ່
ລາວບໍ່ຢູ່ ຊ້ຳບໍ່ພໍ້ ລາວຊ້ຳຊື້ມາໃຫ້ກະ
ຈະຢູ່
ກໍມີແຕ່ເຮົາແຫຼະເນາະ.
ພໍມາເຮັດເນາະ
ເຮົາເຮັດລົດເດ້.
ຄືມາຄັກແທ້ບໍ່ ລົດຫຍັງນີ້ຫະ ເຮັດມັນໄດ້ ກິນມັນແກ້ວ ກິນແລ້ວຕົດ
ໃສ່ແມວ
ແມວ.
ຫຶ เสียงหยัง ไปได้เฮาเมือได้เฮาย่านแน่เนาะ เมือนี่คือมื้อนี้ โอ้ ได้ยินบ่เสียงหยังตะกี้นี่
บ่ได้ยินอยู่
เนาะ คือเฮิบโลดเนาะ ย่านพี่น้องเอ้ย เงียบสงัดอยู่ได้นี่นะ ในป่านี่ก็เนาะ
ถือแล่นได้ค่อย
<laughs> เตรียมถือแล่น ย่านว่าอันหยังผีบ้าเนาะ
โดย
ไป
กินยาเอ้ย
ข่อยก็ย่านคือกัน มันบ่มองตัวอันตินนะข่อยก็
ลงมาบนคนค่ะ ย่านนะ
เสียงหมาหย่ำมันนั่นแหละ อันเด้ โอ้ เพิ่นย่านคนซื่อๆ เพิ่นกินนี่นะพี่น้องเด้อ มาถอกให้อีกท้อง สิหมดแหละ สิหมดถ้วยแล้ว ยุยี่ ยุยี่ โอ้ กินเก่งกะลีแน่ นั่นๆๆ เอ้า เพิ่นย่านเฮา ถอกไว้มาอีก
ดูดี
ถอกไว้มันหลายๆ โลดนะ อีต้นมัน
มันตุ้ยเล่นเลย
เออ มันทองถอกไว้ให้
เก่ง
พอเลยทอง หลายเลยบ่
ยัง มันหลายหน่อยนึง บัดเขาเมื่ออะไรมันจะกินเบิดเอง
เออ เฮาเมืออะไรมันกินได้จะน้อยค่ะ สองพ่อลูกนั่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีมัน
อันเขาเป็นหยัง
โอ้ยแล้ว
พ่อใหญ่พงเราไปซักยามาเด้อ
สวัสดีลูกป้านะ
หาได้อันอาหารของกินนั่น หมากถั่ว หมากแตง ข้าวปุ้น หมากเผ็ด หมากนาว หมากสาลีหาต้มแล้วข้าวปุ้นนำนั่น
สบายดีพี่น้อง
เอาหน้ากากออกได้แล้วเจ้าฮะ <laughs> มาฮอดเฮือนเลย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นไปซักยาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่สบาย เพิ่นเจ็บ เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาบ่
เป็นมึน
บ่
เป็นมึน
ไปเบิ่งมา
เออ มันมึนมันซาบ่ เออ เสียเงินบ่ไปซักยานะพ่อพงษ์
เช็คเสียแล้วจะติดหนี้อยู่ 80 ผู้
เอาคือเสียแพงแท้น่ะ
นี่ก็ 25,000 เสียบ่ได้ค่อยเสีย
เออ เราไปซักยามาพี่น้อง เราเป็นมึนแล้วว่ะ
เสียหลายแน่แล้วเนี่ย
ไปซักอยู่ไสนะ
พวกหมอเมืองเลย
เออ เราไปซักของหมอเมืองใด มึนลอยบ่ เขียวเป็นน่ะ บ่พ่อเฒ่าพงษ์
บ่ มันหนัก
มันหนัก
เออ หนักแล้ว ลุกบ่อยากได้
บีแข้งปั้นเนาะ ลุกบ่อยากได้ มันหนักกระต้นกระโตแม่นบ่
เออ
เออ บ่ได้พ้อยา
อย่างนี้
ฮะ
แต่ก็บ่คือคนโอนคนดังนี่ แล้วก็บ่ได้โอนให้พี่อย่างละ
เออ
หนัก
เออ แล้วอันนี้หันเขาวางยาให้บ่นี่
เออ วางยากินยาชัก ชักคือชักให้สองเข็ม
อันนี้ยาวิตามิน นี่ก็ยาอันนี้ ยาแซนี่ก็ นี่
กิน
โอ้ เขาซักยาให้อีกอันน่ะสองเข็มเนาะ
เออ แล้วก็สี่ แล้วก็ 30 ปลายพัน
30 ปลายพันแล้วว่าเราเสียค่าซักยมซักยา
ใช้เขาอีก
แบกไม้แบกตอกก็บ่มีแฮงแหล้วเนาะ
หายังไข้เลย ซักแล้ว
ไคแน่แล้วบ่ เขาซักสองเข็มบ่พ่อเฒ่าพง
สองเข็มเลย เบื้องนี้ เบื้องนี้
ลาวเฮ็ดสองเข็มเลย แล้วเขาก็วางยาให้กิน ก็บ่ม่วนในกะโตแหละเนาะ เว้าง่ายๆ ซะ
30 เว้ย เข็ม 30
เออ สองเข็มก็ 60 แม่นบ่
เออ 60
เข็ม 30 พัน
<coughs> ค่ายา <coughs> 25 พัน
ค่ายาอีก
25,000 เงินยังบ่พอก็บ่
เฮาให้ ถ่านเฮายังหลายอยู่ ยังเต็มอยู่ ถ่านเฮาก็ได้ ลูกหมาเขามันลี้อยู่นี่เนาะ อันนี้ เออ ลูกหมาอยู่พี้
อุ๊ย อุ๊ย แม่มันดมกลิ่นข่อย
เออ เบิ่ง เบิ่งมัน เบิ่งไอติมออกเด้อ ไอติม มันขวดคมอยู่บ่ มันฉลาดเนาะ เออ เอามันมาลงมา เข้าไป เข้าไป เออ เออ ให้มันนอนกับลูกมัน มันเหยียบลูกมันไปเลย เอามันทับลูกมันได้
บ่เต็ง
มันจักโตหาลูกมันหา เออ มันฉลาด มันขวดฮูเด้อพี่น้องเด้อ มันขวดฮูแล้วมันก็เอาลูกมันมาอยู่นี่ นี่เด้ นี่ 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 ออกลูกอยู่นี่ มันก็วิดแดด วิดอิหยังเด้สะ มันเย็นนำ หมาอยู่ยี่ใต้ต้นมัน ซื้อหัวอาหารให้แล้วให้น้องพรให้กิน มันก็มีห้าโตเนาะ
แม่นพอเราบอกคุ้มหาก็มีสองตัว แต่พอมาเนี่ยตัวผู้ตัวแม่
ฮะ มันกินนมเลยสะ แม่มันย่างไป โอ้ย คือบ่โฮมเข้ากันซะ เออ ไป ไป ไปนี่ไป เมือก่อนพรเลย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่ เอ้ยนัท TKS เจ้าของโฆษณาเลยจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย